คุณท่านคะ เอาข้าวต้มร้อนๆ มาให้ค่ะ
ฉันไม่กินหรอก เอื้อ
แล้วคุณท่านอยากกินอะไรเหรอคะ
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
เฮ้ย บล็อกชอย เฮ้ย บล็อกชอย
ไปเชื่อเว้ย
คุณลุงคะ มีบล็อกชอย เอ้ย ป้าก่อนดีกว่า มา ป้าคะ มีบล็อกชอยไหมคะ
อะ กวางตุ้งเหรอ ไม่มีหรอก
ไอ้นามัน
นั่นแหละ
เราจะหาได้ที่ไหนคะ
ไปตามไดเรกชั่นนี้
คุณลุงคะ บล็อกชอยอยู่ไหนคะ คุณลุง คุณลุงคะ บล็อกชอยอยู่ไหน
ไปเหยียบอยู่นั่นเลยแล้ว
ทำไมมันเล็กจังอะ
อย่างนี้มันต้องกินผักขม ผักขม
เฮ้ย ไอ้นี่ตำลึง
ผักขม
ไหลบัว และเราจะหาได้ที่ไหนล่ะคะ ไอ้บอกว่า ลุงก็ทำให้ได้ แต่ห้ามมองแล้วกัน
เอามานี่ เอามานี่ให้หมด เดี๋ยวลุงจะทำให้ เอาไป
ขึ้นไปนอนเลย ขึ้นไปนอนเลย
เอา กูจะกำลังเปิด